การเมืองประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียในปัจจุบันมีรูปแบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ มีชื่อเป็นทางการว่า สาธารณรัฐอินโดนีเซีย เป็นประชาธิปไตยรูปแบบประธานาธิบดี มีประธานาธิบดีที่เป็นทั้งประมุขและผู้นำในการบริหารประเทศ ซึ่งประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน มีวาระในการทำงานดำรงตำแหน่ง 5 ปีและไม่เกิน 2 สมัย ประธานาธิบดีไม่สามารถสมัครเองได้โดยตรง แต่ต้องมาจากการเสนอชื่อของพรรคการเมืองพรรคเดียวกัน หรือรวมกันหลายพรรค บทบาทของกองทัพกับการเมืองอินโดนีเซีย แม้ว่าอินโดนีเซียประกาศเอกราชเมื่อปี 1945 และมีรัฐธรรมนูญในปีเดียวกันบังคับใช้ แต่การเป็นประเทศเอกราชที่มีอำนาจอธิปไตยโดยสมบูรณ์ เกิดขึ้นเมื่อ 27 ธันวาคม ปี 1949 เมื่อมีการลงนามในระหว่างผู้นำอินโดนีเซียกับตัวแทนของฮอลันดา หรือเนเธอร์แลนด์ จากการดำเนินการขององค์การสหประชาชาติ จนกระทั่งถึงปัจจุบัน นอกจากนั้นยังประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 1949 และใช้ธรรมนูญการปกครองชั่วคราว ปี 1950 แทน ซึ่งธรรมนูญการปกครองชั่วคราวนี้ การเมืองการปกครองเป็นประชาธิปไตยในรูปแบบรัฐสภา มีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำในการบริหาร ธรรมนูญการปกครองชั่วคราวจึงถูกยกเลิกหลังจากการใช้ในการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกของประเทศ และมีรัฐบาลที่มาจากระบบรัฐสภาเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว เช่นเดียวกัน กล่าวคือในปี 1955 มีการเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรเป็นครั้งแรกภายใต้รัฐธรรมนูญการปกครองชั่วคราวปี 1950 ซึ่งถือว่าเป็นยุคเสรีประชาธิปไตย รัฐสภาเกิดปัญหาประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เกิดความแตกแยกและขัดแย้ง ในหมู่พรรคการเมือง องค์กรศาสนาและกองทัพจนเกิดการรัฐประหาร แม้ไม่สำเร็จก็ตาม ขณะที่ประธานาธิบดีซูการโนถูกกล่าวหาว่าฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ ถึงขั้นจะเปลี่ยนแปลงประเทศไปเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ การเมืองที่วุ่นวายยุ่งเหยิงดังกล่าว ทำให้ในปี 1959 ซูการโนประกาศยุบสภา ยุบพรรคการเมือง และยกเลิกธรรมนูญการปกครองชั่วคราวปี 1950 อันเป็นการสิ้นสุดยุคประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา โดยนำรัฐธรรมนูญฉบับปีที่ 1945 กลับมาใช้ใหม่ ซึ่งเป็นระบบประธานาธิบดี ที่ประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขและผู้นำฝ่ายบริหาร ทำให้ซูการโนกลับมามีอำนาจเต็มอีกครั้ง และที่สำคัญยังนำอินโดนีเซียเข้าสู่ยุคประชาธิปไตยแบบนำวิถี ในยุคประชาธิปไตยแบบชี้นำนี้ ความแตกต่างทางอุดมการณ์ ความคิด ความเชื่อไม่ถูกนำมาพิจารณาในทางการเมืองและสังคม เพราะถูกวาทกรรมชาตินิยมบดบัง รัฐบาลใช้การมีส่วนร่วมทางการเมืองเป็นเพียงพิธีกรรม ไม่ใช่การมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างแท้จริง ความไม่สงบในสังคมปะทุขึ้นเป็นระยะ สร้างความไม่พอใจให้ผู้นำทางการเมืองและผู้นำเหล่าทัพ จนกลายเป็นปัจจัยหลักที่ปูทางการขึ้นสู่อำนาจของกองทัพด้วยการยึดอำนาจหรือรัฐประหาร นำโดยนายพลซูฮาร์โตใน 1967 ซูฮาร์โตขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่สอง หลังจากยึดอำนาจจากประธานาธิบดีซูการโน โดยประกาศว่าอินโดนีเซียได้เข้าสู่ยุคระเบียบใหม่ เพื่อต้องการแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างจากยุคสมัยของประธานาธิบดีซูการโน ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นยุคระเบียบเก่า ยุคระเบียบใหม่ของซูฮาร์โตจึงเป็นการปกครองแบบอำนาจนิยม แต่พัฒนาด้านเศรษฐกิจให้ทันสมัย จนเศรษฐกิจของประเทศเติบโตอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม ยุคระเบียบใหม่ที่สร้างเสถียรภาพทางการเมืองและสังคม สร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจสูง จนเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี 1997 ซึ่งมีต้นทางมาจากวิกฤตต้มยำกุ้งของประเทศไทย อำนาจและอิทธิพลของซูฮาร์โตจึงสั่นคลอน เนื่องจากการขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศ ด้วยการกู้เงินจำนวนมหาศาล จนส่งผลกระทบต่อธุรกิจตนเองและครอบครัวอย่างใหญ่หลวง กลายเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้ซูฮาร์โตต้องประกาศยุติบทบาททางการเมือง ท่ามกลางการประท้วงของประชาชนจำนวนมาก การลาออกของประธานาธิบดีซูฮาร์โต ทำให้รองประธานาธิบดี คือ บาคารุดดิน ยูซุฟ ฮาบีบี ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีแทนในปี 1998 อับดุลเราะห์มาน วาฮิด ผู้นำพรรค เป็นประธานาธิบดีคนที่สี่ต่อจากฮาบีบี แต่ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน อยู่ตำแหน่งได้เพียง1 ปีกว่าก็ลาออกจากตำแหน่ง ทำให้เวกาวาตี ซูการโนปุตรี บุตรสาวของซูการโน ซึ่งดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดี ขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแทน นับเป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศที่ดำรงตำแหน่งนี้ ในปี 2004 เป็นปีแรกที่ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน โดยกฎหมายระบุว่าการลงรับสมัครเลือกตั้งจะต้องลงสมัครพร้อมกับผู้สมัครในตำแหน่ง รองประธานาธิบดีหนึ่งคน ระบบการเลือกตั้งเป็นแบบเสียงข้างมากเด็ดขาด ที่มีการเลือกตั้งสองรอบ ซึ่งผู้ชนะต้องได้คะแนนเสียงเกินครึ่ง หากไม่สามารถหาผู้ชนะได้จะมีการเลือกตั้งในรอบที่สอง
นิติบัญญัติหรือรัฐสภาอินโดนีเซียใช้ระบบสองสภา รัฐสภาหรือที่เรียกว่าสภาที่ปรึกษาของประชาชน MPR มีจำนวน 692 คน ประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่างจำนวน 560 คน และสภาผู้แทนระดับภูมิภาค มีจำนวน 132 คน ผู้แทนราษฎร DPR มาจากการเลือกตั้งในระบบสัดส่วนแบบบัญชีรายชื่อแบบเปิด ด้วยเหตุนี้กฎหมายการเลือกตั้งจึงระบุให้ผู้สมัครต้องสังกัดพรรคการเมืองโดยแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น 77 เขตเลือกตั้ง จำนวนสสในเขตเลือกตั้งตั้งแต่ 3 ถึง 10 คนขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรในแต่ละเขตเลือกตั้ง DPR มีวาระ 5 ปี มีหน้าที่หลักไม่แตกต่างจากสภาผู้แทนราษฎรในประเทศอื่น ๆ คือ การบัญญัติกฎหมาย การตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหาร แต่ไม่สามารถเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหารได้ ซึ่งเป็นไปตามรูปแบบของประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดี ชนะเลือกตั้งคือผู้ได้คะแนนเสียงสูงสุดเรียงลำดับจนครบจำนวนสี่คน โดยมีวาระการดำรงตำแหน่ง 5 ปีเช่นเดียวกัน พรรค PNI ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งได้คะแนนเสียงทั้งหมด 22.3% รองลงมาคือพรรคมัสยูมิได้ 20.9% อันดับที่สามคือพรรค NU ได้ 18.4% และพรรคที่สี่คือ PKI ได้ 16.4% ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี 2014 พรรค PDIP ของอดีตประธานาธิบดีเมกาวาตี ซูการโนปุตรี ซึ่งให้การสนับสนุนโจโควีลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีชนะการเลือกตั้งอีกครั้ง หลังจากเคยชนะครั้งแรกเมื่อปี 1999 ซึ่งเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกหลังสิ้นสุดยุคซูฮาโต จากข้อมูลข้างต้นเป็นที่น่าสังเกตและอาจสรุปได้ว่าการเลือกตั้งสสกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีมีขึ้นในเวลามาอีก 3 เดือนมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกัน กล่าวคือพรรคที่ชนะเลือกตั้งสสจะชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีด้วย ไม่มีพรรคการเมืองใดครองคะแนนนิยมอย่างต่อเนื่อง จึงถือได้ว่าอินโดนีเซียมีระบบพรรคการเมือง Party System เป็นแบบหลายพรรค Multi Party System นับตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งแรกจนกระทั่งถึงปัจจุบันยกเว้นในช่วง 32 ปีของการครองอำนาจของซูฮาโต ที่ไม่ใช่การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง